ครับ สวัสดีครับ วันนี้ วันอังคารที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่ นะครับผม นี้ผมจะมาพรีวิวฟุตบอลโคปาอเมริกาเช้าวันพุธพรุ่งนี้เวลา แปดโมงเช้าระหว่างโคลัมเบียพบอาร์เจนตินาบอกเลยว่าเดือดแน่นอนนะครับคู่นี้ ทีมใหญ่มาชนกันนะครับผม คู่นี้จะถ่ายทอดสดที่ พี พี เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับผม ที่สนามเอสตาดิโอดูนาซิองนามาเนการิชาบราซิเลียหรือประเทศบราซิลนะครับผม มาดูความพร้อมของโคลัมเบียก่อนเลยนะครับผม โคลัมเบียกุนซือเรนันโด ลุยด้ากุนซือทีมชาติโคลัมเบียนำขุนพลโดยโลสกาเฟโตเรสผ่านเข้ารอบมาด้วยการเอาชนะจุดโทษอุรุกวัยมา สี่สอง หลังเสมอกันในเวลาปกติเป็น ศูนย์ศูนย์ นะครับผมเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้โคลัมเบียอาจจะความฟิตสู้อาร์เจนตินาไม่ได้เพราะอาร์เจนตินาชนะ ทางปารากวัยมา สามศูนย์ นะครับผมทำให้ดูมีความมีความฟิตมากกว่านะครับผม ด้วยความพร้อมล่าสุดของลุยด้าจะไม่สามารถใช้บริหารของสมองสองมิดฟิลด์อย่างมาเตอุส อูริเบ้และไย โลโมริโนที่เลี่ยงอยู่ทั้งคู่นะครับผม แต่ก็ยังมียังมีพอเขาดีเมื่อจะได้ฮวนกาโดพลทแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งโดยเกมนี้ยังมายังมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเคย ผู้รักษาประตูวางดาวิดออสติน่าไปนะครับผมกำลังใช้ชุดเดิมนะครับ อาเซนฮาเป็นเยรี่เมน่าผลิตกำลังกับดาวิสันซันเชสส่วนแบ็คขวาซ้ายเป็นดานิเอลมูยอสกับวิลเลียมเตซิโยรับหน้าที่แทนนะครับผม ส่วนมิดฟิลด์ตัวตัดเกมใช้วิลมาบาริออสประสานงานกับกุสตาโวกัวยาริมเส้นฝั่งขวาใช้ฮวนกัวดาโดคือตำแหน่งและด้านซ้ายเป็นหลุยส์ดีอาร์ตปีกตัวชี้จากปอร์โตหน้าเป้ายังไว้วางใจดูวานซาบาต้ากองหน้าจากแอตแลนตานะครับผม แต่ในตำแหน่งหน้าต่างอาจจะสลับมาใช้มิเคลวออาร์แทนที่หลุยส์มาเรลนะเจ้าตัวทำผลงานได้ดีในเกมชนะจอมโหดนะครับผม ส่วนขุนพล ลาอาบิเซเลเต้ของกุนซือ ลิโอเนลสกาโลนี่ตบเท้าเข้ามาเล่นในรอบรองชนะเลิศได้แบบสบายหลังถล่มเอาชนะเอกวาดอร์ที่เหลือ สิบ คนไป สามต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม ภาพที่เกมวันนี้ถือว่าสมบูรณ์พร้อมเลยทีเดียวจะขาดเพียงแค่รายของคริสเตียนโรเมโรกองหลังจานตาที่บาดเจ็บแต่ก็ไม่ส่งผลอะไรในการจัดทีมนะครับผม โดยคาดว่าสกาโลนี่จะไม่ตับไม่ปรับทัพจากเกมล่าสุดเพราะกำลังลงตัวอยู่แล้วโดยจะมาในแผน สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นเอมิลิโนมาร์ติเนสในด่านจากแอสตันวิลล่านะครับผม แบ็คขวาใช้นามูเอล มูลิน่าส่วนฝั่งซ้ายใช้มาร์กอส อากุนยาแบ็คเก๋าแบ็คจำเก๋าจากเซบียา คู่เซนเตอร์ฮาร์เป็นนิโคลาตาเมดี้จับคู่กับเคมันสเปเซล่านะครับผม แดนกลางจะวางเรโดปาเรเดสเป็นตัวขับเคลื่อนเกมโดยมีโรดิโก เดปาอูแล้วก็โจนี่โรเซโซคอย support อยู่ด้านข้างนะครับผมส่วนเกมรุกจะมีลาทาโรมาร์ติเนสยืนหน้าเป้าฝั่งซ้ายใช้นิโคลัสกอเรสและด้านขวาเป็นเลโอเนลเมสซี่นะครับกัปตันทีมคนสำคัญที่ทำไปแล้ว สี่ ประตู สี่ แอสซิสต์ในศึกโคปาอเมริกาหนนี้นะครับผม ส่วนรายชื่ออีกครั้งหนึ่งโคลอมเบียจะระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเดวิดออสปินากองหลังสี่คนมีแดเนียลมุนยอสเยลี่มินาเลสันซันเชสและก็วิลเลียมเตชิโยแดนกลางสองคนจะมีวิลมาบาริออสกุสตาโวกัวยา ส่วนเพส่วนเพเมเกอร์อยู่หลังหน้าเป้าเป็นคนกัวดาโดมิเกลวอฮาหรือลุยดิอาสแล้วก็ หน้าเป้าเป็นดูวานซาบาตานะครับผม ส่วนฝั่งอาร์เจนตินาจะระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นเอมิโนมาร์ติเนสกองหลัง สี่ คนมีนามูเอลโมลิน่า เคมันเปเซนา นิโคลัส โอตาเมนดี มาร์กอส อากุนยา กลาง สาม คนมีโรดริโก เดปาโอ เลโดปาเรเดส และโจนี่ โรเซโซ และสามสายหน้าเป็นลีโอเนล เมสซี่ ลาตาโร มาร์ติเนส และก็นิโคลัส กอนซาเลสนะครับผม อันดับโลกล่าสุดโคลัมเบียอยู่ที่อันดับ สิบห้า ส่วนอาร์เจนตินาอยู่อันดับที่ แปด ของโลกนะครับผม มาดูห้านัดหลังสุดที่พบกันดีกว่าครับผม เป็นอาร์เจนตินาชนะได้มากกว่า สอง ครั้ง นะครับผมโคลัมเบียชนะได้ หนึ่ง ครั้งแล้วก็เสมอกันไป สอง ครั้งนะครับผมเรียกว่าอาร์เจนตินาคมอยู่นิดนึงนะครับผม แต่คู่นี้ล่าสุดนัดล่าสุดเจอกันครับบอลโลกเสมอกัน สองสอง นะครับที่บ้านของโคลัมเบีย ส่วนห้านัดล่าสุดของโคลัมเบียเสมออุรุกวัยและชนะจุดโทษ สี่สอง ในสนามกลางที่โคปาอเมริกานะครับผมแพ้บราซิลสนามกลาง หนึ่งสอง แพ้เปรูสนามกลาง หนึ่งสอง เสมอเวเนซุเอลา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะเอกวาดอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผม ส่วนอาร์เจนตินาชนะเอกวาดอร์ สามศูนย์ สนามกลางชนะโบลิเวีย สี่หนึ่ง สนามกลางชนะปารากวัย หนึ่งศูนย์ สนามกลางชนะอุรุกวัย หนึ่งศูนย์ สนามกลางและเสมอชิลี หนึ่งหนึ่ง นะครับผม เรียกได้ว่าห้านัดหลังสุด เอ่อโคลัมเบียชนะแค่หนึ่งเสมอสองแล้วแพ้สองนะครับส่วนอาร์เจนตินาชนะสี่เสมอหนึ่งเรียกได้ว่าอาร์เจนตินาข่มนะครับเราเราบอกว่าตอนนี้เกมรับแน่นด้วยนะครับ โคลัมเบียอาจจะต้องเจาะยากนิดนึงนะครับผมและเมสซี่กำลังมั่นใจเพราะว่าอยากอยากได้ถ้วยรายการนี้เป็นถ้วยแรกของของเจ้าตัวแล้วเจ้าตัวก็อายุสามสิบสี่แล้วถ้าไม่ได้นี้ผมคิดว่าน่าจะอำลาแน่นอนคงจะคงจะไม่ได้เห็นเมสซี่ในฟุตบอลโลกกาตาร์สองพันยี่สิบสองในปีหน้าอย่างแน่นอนถ้าเมสซี่ไม่ได้แชมป์นะ เพราะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าตอนนี้บราซิลเข้าชิงไปแล้ววันนี้บราซิลเพิ่งชนะหนึ่งศูนย์เมื่อตอนเช้าบราซิลเข้าไปรอคู่ระหว่างอาร์เจนตินาพบกับโคลัมเบียเนี่ยว่าใครจะเข้าชิงนะครับผมเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับผมย้ำอีกครั้งนึงย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพรุ่งเช้าวันพุธนะครับผมเวลา แปดโมงเช้าช่อง พี วี เอช ดี สามสิบหก กดหมายเลขสามสิบหกนะครับผมแล้วคุณจะไม่พลาดฟุตบอลดีๆจากช่องนี้นะครับผม แล้วเรามาดูกันว่า จะมาตามนั้นหรือเปล่าจะเป็นอย่างที่แฟนบอลคิดเลยจะเป็นอาร์เจนจริงๆไหมหรือจะเป็นเซอร์ไพรส์เป็นด้วยโคลอมเบียนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผม ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ